ดูนี่นะทุกคน
Mm.
พายุเข้าก็ยังมาทำงานนะคะ ใครที่บอกว่าอยู่เมืองนอกสบาย เป็นมาดาม มีผัวฝรั่ง ผัวหาเลี้ยง ใช่ค่ะ คนที่เขาโชคดี วาสนาดี เขาก็มีผัวรวย ผัวให้นั่งอยู่บ้าน แต่งตัวสวยๆ ส่วนเราผัวจนๆ ก็ต้องฝ่าพายุหิมะมาทำงาน แล้วดู มองก็จะไม่เห็นทาง หนาวก็หนาว ค่าแรงก็เจ็ดร้อยบาท ไม่มา ก็ขาดเงิน ไม่มีเงิน พ่อแม่ก็ไม่นับเป็นลูก ลูกก็ไม่นับว่าเป็นแม่ ค่ะ ชีวิตเมืองนอก ชีวิตเมียฝรั่ง ชีวิตมาดาม ดูเอานะคะทุกคน นี่แหละพายุหิมะ Hvor mange grader i dag?
Minus to.
นี่ขนาดลบสองนะ ยังไม่เจอวันที่ลบสิบห้าองศานะ หน้าหนาวนู่นละค่ะ พฤศจิกาธันวานู่นแหละ ธันวานู่นแหละ มกรานู่นแหละ ลบสิบห้าองศามาแน่ สภาพอากาศที่เลวร้าย มาแน่ๆ เนี่ย ถ้าเราดีหน่อยนะ คนขับรถเขาตาดี ถ้าคนตาไม่ดีลบเจ็ดร้อยอย่างเราขับรถนี่ ตาย จะขับชนสะพาน จะจะขับชนภูเขาล่ะ ดีไม่ดีขับรถชนคนอื่นไปด้วยนั่นนะ มองไม่เห็นอะไรเลยจ้า โอ้ย น้ำมันลิตรละยี่สิบเอ็ดโครนนะทุกคน คูณสามเอา เป็นเท่าไหร่ เด็กฝรั่งนะ พายุเข้าก็ไม่หวั่นไม่ไหว เพราะว่าวันนี้เป็นคืนวันเสาร์ ทุกคืนวันเสาร์ที่เมืองนอก ชีวิตวัยรุ่น คนไม่มีผัว คนไม่มีเมีย เด็กวัยรุ่น เด็กอายุเกินสิบแปดที่เข้าผับเข้าบาร์ได้ หิมะจะตก พายุจะเข้า ฝนจะตก น้ำจะท่วม กูก็จะไปกินเหล้าบ้านเพื่อน อืม ไม่มีรถกูก็ต้องเดินไป ไกลกี่กิโลกูก็เดินไป นี่แหละค่ะชีวิตเมืองนอก เอ็กซ์ต้านี่ก็คือคล้ายๆกับบิ๊กซีโลตัสน้อยบ้านเรานะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นร้านในเมือง มันก็จะไม่ใหญ่ แต่ว่าทางกลับไปบ้านเราอ่ะถึงจะเป็นใหญ่ พอยังสามนาทีแล้วนะ ไม่กล้า ไม่กล้าออกไปถ่ายข้างนอกหรอก กลัวปลิว อ่ะ เดี๋ยวให้ดูผ่าน ให้ดูอีกนิดนึง ใกล้ถึงกลางเมืองละ อันนี้โรงหนังนะคะ ทุกคนเนี่ย ตึกสีแดงๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยกระจกเยอะๆเนี่ย โรงหนังนะคะ โรงหนังมี สามสี่ ชั้น โรงหนังจะอยู่ที่ชั้นสอง นอกนั้นเขาก็จะแบ่งให้เป็นล็อกอื่นๆเช่านะคะ เป็น เป็นเช่า เป็นพวกคลาสโยคะ เป็นพวกงานศิลปะ พวกให้เด็กๆมาทำนู่นทำนั่นทำนี่อ่ะ เหมือนเป็นคลับ เป็นสโมสรบ้านเราอ่ะ แต่มันก็แบบห้องเดียวสองห้องอะไรเงี้ย เปิดไฟนี่ก็คือร้านค้านะคะทุกคน น่ะ ป้ายรอรถบัสเมืองนอก อ่า นี่ในเมือง ได้เห็นแค่นั้นแหละทุกคน เพราะถ้าดูกระจกก็ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่หิมะ เนี่ย ทางนี้แหละค่ะ ทางลงไป ไปผับไปเทค อยู่แถวนี้แหละ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ